สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะแต่ผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับจะเป็นเทมเพลตไว้แบบ insert รูปภาพอะไรแบบนี้เลยครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รูปแบบต่างๆ เพื่อนๆยังสามารถปรับแต่งได้เองนะครับ transition เข้าออกมีมาพร้อมทั้งหมดเลยนะครับ ปรับขอบเปลี่ยนสีต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไงมันปรับอะไรได้บ้างครับเดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตปุ่มกดติดตามและเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดและทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียดหรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับอันดับแรกมาถึงนะครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปนี้นะดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์แบบนี้แล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมจอนะเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเอารหัสทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วมาใส่ในนี้นะกดตกลงเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้แล้วก็ให้เพื่อนเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ มีทั้งหมด 4 ไฟล์แบบนี้เลยนะครับไปที่โปรแกรม Premiere Pro นะแต่ก่อนอื่นครับไฟล์เทมเพลตในคลิปนี้เนี่ยมันจะใช้ได้ในโปรแกรม Premiere Pro เวอร์ชัน2021 ขึ้นไปนะใช้ได้ใน Premiere Pro เวอร์ชัน2021 ขึ้นไปต่ำกว่านี้ใช้ไม่ได้นะครับ 2021 2022 เนี่ยหรืออนาคตเนี่ยจะมีเวอร์ชันใหม่ๆปีใหม่ๆออกมาเนี่ยสามารถใช้ได้หมดนะสูงกว่า 2021 นะไปที่โปรแกรม Premiere Pro นะมาที่ Premiere Pro นะครับให้เพื่อนๆหาแถบกราฟิกด้านบนครับหาคำว่ากราฟิกนะแล้วก็เอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยลากคลุมอย่างนี้นะแล้วก็ลากมาใส่ในนี้มันเป็นไฟล์เทมเพลตแบบเวลาเราอยาก insert รูปภาพอยากจะแนะนำรูปภาพนู้นรูปภาพนี้อะไรเงี้ยเราก็เอาเทมเพลตพวกนี้เนี่ยแหละไปใส่นะพอเพื่อนๆลากมาใส่ในตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆทำการเลื่อนหานะครับมันจะชื่อว่า Picture เนี่ยครับ Picture V4.1 แล้วนะในเวอร์ชันนี้เราก็ลากลงมาที่ไทม์ไลน์แบบนี้เลยนะวิธีใช้งานอย่างนี้ลากลงมาอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดลากลงมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมลากลงมาให้หมดก่อนถ้าเกิดลากลงมาแล้วเนี่ยแล้วมันใหญ่กว่าโปรเจกต์ของเราแบบนี้เนี่ยจริงๆไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยผมทำมาขนาด 4K นะแต่ sequence ที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็น 1080 นะก็ไม่เป็นไรผมก็จะทำตัวอย่างให้เพื่อนๆดูใน 1080 ตัวนี้เนี่ยแหละแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆลากมาแล้วมันใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมให้เพื่อนๆทำการลากคุมทั้งหมดนะหรือถ้าเกิดเพื่อนๆลากลงมาแค่ตัวเดียวเนี่ยลากคุมแค่ตัวเดียวหรือจะลากคุมทั้งหมดอย่างนี้ก็ได้แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลือกคำว่า set to frame size ปุ๊บแค่นี้มันจะพอดีกับโปรเจกต์ของเราแบบนี้เลยนะ พอได้พอดีแบบนี้แล้วเนี่ยหรือถ้าเกิดใครใช้ในโปรเจกต์ที่ 4K เนี่ยลากลงไปมันก็จะพอดีแบบนี้เลยนะ แต่ผมลากมาในโปรเจกต์ที่เป็น 1080 นะกดที่ตัวไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะหรือจะตัวไหนก็ช่างเดี๋ยวผมบอกก่อนข้อแตกต่างแล้วกันอย่างไอ้2ตัวแรกเนี่ยตัวที่1ที่2เนี่ยผมแยกกันอย่างนี้ตัวที่1ที่2เนี่ยมันจะเป็น transition เดียวกันนะเป็น transition เดียวกันก็คือเด้งขึ้นมาจากด้านล่างอย่างเงี้ยเด้งขึ้นมาจากด้านล่าง2ตัวนี้เนี่ยจะเป็น transition เดียวกันส่วน2ตัวหลังเนี่ยมันจะเป็น transition แบบเด้งจากเล็กมาใหญ่อย่างนี้นะ เด้งมาอย่างนี้นะ ตัวนี้ก็จะเด้งมาแบบนี้ แล้วที่2ตัวนี้มันแตกต่างกันเนี่ย มีตัวหนึ่งเนี่ยเป็นแนวนอนอีกตัวหนึ่งเป็นแนวตั้งแล้วก็2ตัวแรกเนี่ยตัวหนึ่งเป็นแนวนอนอีกตัวหนึ่งเป็นแนวตั้งนะ เลือกรูปมาใส่ให้ถูกแนวของมันแค่นั้นแหละ แล้วก็เราอยากได้ transition ตัวไหนเนี่ยเราก็เลือกตัวนั้น2ตัวแรกเนี่ยเป็นแบบเด้งมาจากด้านล่าง2ตัวหลังเนี่ยเป็นการเด้งมาจากเล็กมาใหญ่นะวิธีการใช้งานก็คือกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยแหละเราก็มาเปลี่ยนรูปตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้จะเขียนคำว่าเปลี่ยนรูปเพื่อนๆก็ import รูปเข้ามาจะใส่รูปอะไรก็ช่างสมมติผมจะเอารูปนี้ผมก็ลากรูปนี้มาใส่แค่นี้เองเปลี่ยนแล้วแค่นี้เลยก็คือจบเลยง่ายๆอย่างนี้เลยเห็นไหม ง่ายๆอย่างนี้เลยจบเลยแล้วก็สมมุติ เราอาจจะไม่ได้อยากให้มันเต็มจออย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนๆก็กดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นี่แหละแล้วก็มาที่ Effect Control นะมาที่ Effect Control กดที่ Motion เราทำการย่อตามใจชอบของเราไปเลยเราอาจจะแบบอยาก insert รูปเล็กๆอ่ะที่อยู่มุมจออะไรเงี้ยเราก็วางที่มุมจอไว้อย่างเงี้ย เราก็ play ฟึบนี่แค่นี้เราก็ insert รูปเด้งขึ้นมาแค่นั้นแหละแล้วเรามาดูการปรับแต่งว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยจริงๆก็สามารถขยายย่อรูปเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นิดหน่อยแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นความโค้งเดี๋ยวผมเอาให้มันในนี่ดีกว่าเอาให้เต็มจอก่อนจะได้เห็นชัดๆเป็นความโค้งนะครับปรับได้โค้งอย่างนี้เลยเห็นไหมหรือจะเอาให้มันมนๆหน่อยอะไรเงี้ยก็โอเคขนาดขอบก็เป็นขนาดขอบนี่ครับขนาดขอบ ประมาณนี้สีขอบก็แล้วแต่อยากจะเปลี่ยนสีอะไรก็เปลี่ยนเห็นไหม แล้วก็ในส่วนตรงนี้จะเป็นเงาครับเงาก็คือเงาของมันอ่ะ นี่ครับเงาปรับได้ ปรับเงาแล้วก็ปรับแต่งเสร็จถ้าเกิดเราอยากย่อเราก็ย่อลงไปอย่างนี้แล้วก็ไปวางตามตำแหน่งที่เราต้องการ ลองเพย์ดูเป็นประมาณนี้ นี่ฟึบ แล้วก็ไอตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยเราสามารถยืดหดได้ตามใจชอบเลยนะตามอิสระเลยอย่างเงี้ยเราอยากขึ้นช้าขึ้นเร็วยังไงเนี่ยขึ้นได้ตามใจชอบตัวที่2เนี่ยก็คือก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ละตัวปรับแต่งเหมือนกันนะแต่มันจะเป็นแนวตั้งเดี๋ยวผมจะหารูปแนวตั้งมาจะมีเปล่าไม่รู้ จริงๆรูปแนวนอนก็ได้นะจริงๆรูปแนวนอนมาใส่ในตัวแนวตั้งก็ได้แต่อันนี้รูปแนวตั้งเลยมันก็เป็นประมาณนี้ปรับแต่งก็ตามใจชอบเดี๋ยวผมลองเอารูปแนวนอนมาใส่ นี่ครับรูปแนวนอนเราก็ทำการเลื่อนได้อะไรเงี้ย เห็นไหม เราก็วางไปแล้วก็อีก2ตัวก็คือเหมือนกันทั้งหมดนะแต่แค่มันจะเด้งมาจากเล็กนะประมาณนี้เด้งมาจากเล็ก เดี๋ยวผมลองหารูปดู รูปนี้ก็ได้ลากมาใส่แค่นี้เองเห็นไหมแล้วเราก็ทำการย่อหรือจะขยายหรือจะไว้ตำแหน่งยังไงอะไรเงี้ยแล้วแต่เลยนะ อาจจะไว้insert รูปภาพเด้งขึ้นมาอะไรประมาณนี้แล้วก็ปรับขอบหน่อย เห็นไหมประมาณนี้ก็โอเคแล้วลองเพย์ดูฟึบ เห็นไหม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแนวตั้งก็คือเหมือนกันปรับแต่งเหมือนกันทั้งหมด มีหลายๆคนเนี่ยทักมาหาผมแล้วก็ส่งข้อความมาหาผมเยอะมากนะว่าอยาก ให้ผมทำ รูป insert แบบเนี้ย ในคลิปก่อนๆหน้านี้เนี่ยที่ผมเคยทำคลิป แจกไฟล์เทมเพลตที่เป็น insert รูปภาพอะไรแบบนี้เนี่ยในคลิปก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะมีพวกลูกเล่นต่างๆเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็ทักเข้ามาครับอยากได้แค่แบบเป็นแค่รูปแล้วก็มีกรอบปรับกรอบได้ปรับขอบปรับเงาอะไรเงี้ยแค่นี้ก็พออะไรเงี้ยหลายๆคนเนี่ยทักเข้ามาอยากได้แบบนี้เยอะมากเพราะว่าจริงๆในโปรแกรมตัดต่อเองเนี่ยโปรแกรม Premiere Pro เองเนี่ยมันอาจจะไม่มีฟังก์ชันโดยตรงที่ใส่ขอบได้แล้วก็ปรับเงาปรับอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะยุ่งยากไปสักเล็กน้อยนะมันก็ไม่เล็กน้อยหรอกในโปรแกรม Premiere Pro ถ้าเกิดจะทำรูปแบบนี้เนี่ยจริงๆก็ค่อนข้างยุ่งยากเลยนะสำหรับผมเนี่ยผมว่าถ้าเกิดได้เป็นเทมเพลตแบบนี้ไปเนี่ยมันก็จะทำให้เพื่อนๆทำงานได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็เร็วขึ้นเนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยเนี่ยเราอยากได้รูปไหนมา insert เนี่ยเราลากรูปมาใส่แค่นั้นเองแล้วมันก็เด้งเข้ามาเด้งออกปรับใส่ลูกเล่นรูปแบบต่างๆใส่ได้หมด มันก็ง่ายแล้วก็สะดวกนะสำหรับเทมเพลตพวกนี้นะผมก็ทำแจกมาเยอะแยะมากมายอย่างยาวนานนะหลายๆตัวเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยช่องเล็กช่องใหญ่ช่องน้อยเนี่ยเอาไปใช้กันเยอะมากแล้วนะก็ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะผมมีแจกมาเยอะแยะมากมายนะก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะทำคลิปสอนอะไรครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ